กลับมารับงานอีเวนต์ครั้งแรกนักแสดงสาวตวงสาวิกากาญจนมาศบอกเลยว่าคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆค่ะ หลังวิกฤตโควิด -19 ทำงานแสดงและอีเวนต์หายเรียบ ส่วนงานแอร์โฮสเตสที่ทำอยู่แม้จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เพราะให้บริการสำหรับเครื่องบินส่วนตัว แต่ก็ต้องปรับตัวไม่ใช่น้อยในเรื่องความสะอาดปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น โดยงานนี้นอกจากจะได้เห็นสาวตวงในมาดพิธีกรแล้ว ยังได้เห็นการปรับตัวของอีเวนต์จาก on ground สู่ออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเธอมองว่าเป็นเรื่องดีที่จะช่วยให้คนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในวงการอีเวนต์ยังมีรายได้แม้ในช่วงวิกฤต
ตั้งแต่มีวิกฤตของโรคระบาดโควิด -19 คือในส่วนของพิธีกรเลยคือได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในเมื่อบริษัทต่างๆ เขาไม่จัดงานอีเวนต์เนาะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ MC พิธีกรพริตตี้หรือว่า stage หรือ ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในการจัดงานดีกว่า คือทุกคนได้รับผลกระทบไปหมดนะคะแต่พอวันนี้เนี่ยมันมีหนึ่งนวัตกรรมที่ออกมาในเรื่องของ virtual ซึ่งสุดท้ายแล้ว virtual คือมันก็คือยังเป็นการใช้คนเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเรามาในรูปแบบที่ไม่ต้องไปที่งานจริงๆนะคะ คืออยู่บ้านก็ทำได้ ซึ่งเอาจริงๆ คือมันสะดวกกับคนทำงานมากขึ้น
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้การจัดงานอีเวนต์ในรูปแบบของออนไลน์เป็นที่สนใจมากขึ้น เพราะผู้ชมสามารถเลือกซื้อสินค้าหรือติดต่อกับผู้ขายในงานได้จากที่บ้าน ผ่านระบบเสมือนจริงที่เรียกว่า Virtual Solution ซึ่งเป็นการพัฒนาระบบร่วมกันจากภาคเอกชน และวิทยาลัยศิลปะ สื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่อยากจะช่วยพัฒนาวงการอีเวนต์ให้เดินหน้าต่อไปได้ และเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาหรือศิษย์เก่า ได้ต่อยอดทักษะจากสิ่งที่เรียน
มันเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะครับที่วงการอีเวนต์เนี่ยจะ transform จาก on ground นะครับหรือออฟไลน์เนี่ยไปสู่ออนไลน์ มันจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้การจัดงานอีเวนต์หรืองานแสดงสินค้านะครับหรืองานแม้กระทั่งงานประชุมสัมมนาเนี่ย เรียกว่า ทลายทุกขีดจำกัดนะครับคือไม่ก็จะไม่มีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของการเข้าถึงในเรื่องของ การจัดงานก็จะน้อยลงนะครับก็จะมาเรียกว่ามาสร้างมิติใหม่แล้วก็มาเป็นตัวช่วยนะครับยังมองว่าเป็นส่วนเสริมที่จะเข้ามาเป็นช่องทางใหม่ของการจัดงานอีเวนต์เลยครับ
เรารวมทีมนักศึกษาที่มีความสามารถเรื่องพวกนี้เข้ามาด้วยกัน นะครับแล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ รวมอยู่ในทีม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็น background ที่เรามีอยู่ลักษณะของ virtual solution เนี่ยเราก็เลยเข้ามาในส่วนของ back end นะครับไม่ว่าเราจะใส่ องค์ความรู้ที่เรามีก็คือเรื่องของ 3D นะครับเรื่องภาพ 360 องศานะครับดังนั้นเราจะ develop สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ตอนนี้นะครับเพราะว่ามันเจอโควิดด้วยนะครับเราเจอโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า New normal คืออะไร ดังนั้นเรื่องของ virtual จะเกิดขึ้น
การใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมอาจจะไม่ได้เป็นเทรนด์แค่ในช่วงนี้เท่านั้น แต่ถือเป็นการปรับตัวครั้งสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานอีเวนต์ในระยะยาว โดยผู้ชมจะได้สัมผัสบรรยากาศงานอีเวนต์แบบ New Normal ครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์กลางเดือนนี้ ขวัญธรรมพร ทิพยโกศัย ThaiPBS รายงาน